จ้าเอน้องรินมาแล้วจ้า เรามาเก็บ rank กันต่อแน่นอนครับว่าคราวนี้เป้าหมายเราคือ rank หนึ่งแล้วแหละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ perk เดิม อันเดิม ผมเลยอย่างชอบเลยเซตนี้ ผมอยากคิดที่จะจุติน้องรินอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเก็บแต้มก่อน ตอนนี้แต้มยังไม่พอนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้การจุติคือรีน้องรินกลับไปเลเวลหนึ่งใหม่นะครับ แต่ว่าจะได้ชุดที่เปื้อนเลือดขึ้นมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าชุดที่จะเปื้อนเลือดเนี่ย มันจะผสมหรือว่ามันจะอะไรนะครับ รู้แต่ว่าอยากได้มันทำให้น้องดูดุดันขึ้นนะครับ แต่มันจะรีไปเลเวลหนึ่งใหม่ ฉะนั้นผมก็เลยต้องหาแต้มสำรองไว้ก่อน พอจุติน้องรินปุ๊บ จะได้ใช้แต้มที่เก็บไว้นั้น อัพเวลน้องรินขึ้นมายังไงล่ะ <laughs> วันนี้เรามีนิกกี้ X Japan แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่แล้วก็มีขนบ้า แล้วก็มีอีเนียวเมีย อืมไม่น่าใช่หรอกเนาะ คงจะเอามา ส่องกบเล่นเฉยๆไม่น่าจะมาส่องเรา ถ้าเอามาส่องน้องรินก็คิดผิดแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีทางนะเสียงลงอีกแล้ว ถึงเสียงจะหลง แต่น้องริน พี่จะไม่ทำน้องหลงแน่นอน ไป ไม่มี เงียบมาก เงียบมาก เครื่องนู้น ใช่ ใช่เลยกำลังฟ้อนเล็บกันอยู่ กำลังฟ้อนเล็บกันอยู่ เฮ้ย มาใกล้ขนาดนี้ยังไม่ยังไม่หนีอีกเหรอฮะ ยังไม่หนีโอ้โหสุดปลายดาบไปอ้าวเนียน คือคิดว่าเนียน คิดว่าเนียนว่ากันเถอะเจ็บสองคลองสี่สิบหก อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น เออ อย่าเพิ่งเล่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แยกกันไปคนละทางเลยเมื่อกี้ <laughs> จุดสองคนเมื่อกี้คือคนละทางเลยครับ โอเค เราไปขวาก่อน มี มี ตรงนี้เลย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง โอ้โห นี่คือเซตใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ ได้มาร์ชเมลโล่ มาร์ชเมลโล่ เจอตัวจนได้ ฮะ ไหน ใคร ใครจะมา ใครจะวางไม้ ไม่มีนะ ไม่มี มานี่เลย มาร์ชเมลโล่ ไฟฉายใช่ไหม ไฟฉาย ได้เลย เปิดโหมดแล้วนะ เปิดโหมดแล้วนะ แก๊งเล่นไฟฉายเนี่ย พี่จะไม่อ่อนข้อ พี่จะไม่อ่อนข้อให้ใดๆทั้งสิ้น คุณเดวิดหนึ่งแผล อีเนียวเมียไปไหน ไกลเหลือเกิน จังหวะแบบนี้ จะ trade จะ trade อย่า trade คนมีไฟฉาย อย่า trade เอายังไง คือจะวางไม้แล้วส่อง อ้าว ได้ ตกใจไม่น้อย ตกใจไม่น้อย โอ้โหมันมีแทงหลัง อ้าว ได้ ได้ มา มาอุ้ยส่องนานแล้วกัน ไฟฉายแบตกี่ก้อนเนี่ยฮะมันแบตกี่ก้อน ยังไง เฮ้ยเฮ้ยมีฮิวอย่าเพิ่งฮิวอย่าเพิ่งฮิวมันเห็นมันเห็นนี่คนดมหญ้าอยู่เนี่ยฮะยังไง รอส่องไหมยังจะรอส่องอยู่อีกยังจะรอส่องอยู่อีกอืมคุณนี่มันยังไงฮะคุณมัสคุณมัสเมลโลคุณนี่มันยังไงวางไปไม่เล่นด้วย ไม่ต้องวิ่งกลับมาไม่ต้องกลับมา มันไม่ทันมันไม่ทัน เฮ้ยมานี่เลยมานี่เลย คุณเดวิด แม่คุณมี การเดียนคอยช่วยเหลืออยู่อย่างนั้นเหรอฮะ มัสเมโลยังฮิวอยู่ข้างในอยู่เลยยังฮิวอยู่ข้างใน เพิ่งซ่อมได้เครื่องเดียวเองนะเนี่ยฮะช้าเกินไปแล้วช้าเกินไปแล้ว ถือยังไงม้วนม้วนอยู่ฮิวตัวเองอยู่ว่างั้น อยู่หลังไม้นะ เฮ้ย เฮ้ยยูเออเออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนักหนานะฮะกดอยู่นั่นนะกดสวิตช์จะพังแล้วมั้งนะฮะ เฮ้ย โมโห โมโหที่สุด มานี่เลยคุณมาร์ชเมลโล่คุณส่องรอบแล้วนะ ถ้าคุณยังจะส่องอีกอะรอบหน้าคุณก็ตายแล้วนะคุณจะได้เล่นไหมฮะ แล้วดูแล้วดู แล้วดูเลยว่าใครมันฮิวอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะหืมหืม เพิ่งโดนช่วยลงมาน่าจะยัง มีแทงหลังอยู่ โดนจับแบกพอดีเมื่อกี้เลยโดนมัสเมโล่แทงหลังไป เฮ้ยไม่งั้นนะไม่งั้นนะฮะ โมโหจริง ฉุนเฉียว ยังไงจะรอออกมาช่วยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยกระโดดลงไปแล้วลงไปช่วยโอ้โหมีคนนึงมาอืมดีเลยปล่อยเพื่อนได้เล่นปล่อยให้คุณมาร์สเมโล่ได้เล่นแล้วกันไปมาร์สเมโล่นี่ทีเดียวตายแล้วอะ โอ้ยปลอดภัยไว้ก่อน ไม่กลับด้วยออกซ้ายไปดีมากคือฮิวกันอยู่ยังอยู่ยังอยู่กันอีกเหรอฮะยังอยู่กันอีกเหรอ มันยังไงนี่คือจะจะกลับมาส่งอยู่เรื่อยเลยว่ากันเถอะ เออมาเอาไว้ทันนะเอาไว้ทันหันหลังอยู่ มาอีกแล้วเหรออืมมาอีกแล้ว โอ้โหไม่เข็ดไม่จำไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยจริงๆคนคนนี้ เออไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นแขวนก่อน ไป มัสเมโล่ คุณ คุณไม่คุณไม่โดนช่วยเหลือคนเขาเลือกเลือกช่วยคนอื่นแทนที่จะช่วยคุณนะดูดิมันคือยังไงอ่ะคนเขาไม่เลือกคุณแล้ว โอ้โหคุณทำเพื่อพวกเขาขนาดนี้คิดดูละกันคิดดูละกัน นะ ไป ไปหน้าเมนูแล้วคิดทบทวนตัวเองนะครับ ไปคิดทบทวนตัวเองก่อนนะครับ เข้าบ้านไปอีก เข้าโรงพยาบาลไปอีก ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ถ้าเข้ามา ถ้าเข้ามามันก็ได้เดินเก่งเดินเก่งเดินเก่งอยู่เหมือนกันเดินเก่งอยู่เหมือนกัน <laughs> เดินนิ่ง นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย ชืบไหมชืบไปแล้วช็อตนี้อะไรยังไงดีอะมันก็ไม่มีแล้วอะตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะดิ โอ้โห มานี่ อือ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  เอาไหนดีให้เลือก มีหลายฮุกเอาใกล้ๆนี่แหละ เพื่อนจะได้ออกมาช่วยแล้วก็ get away หลบไปในโรงพยาบาลได้ ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไม่มี เออช่วยเร็วมากช่วยเร็วมากสมกับเป็นเฮ้ยทำไมเขาติดห้ามฮิวอ่ะ อ๋อไม่ได้โดนช่วยลงมาป่ะคือโดดออกเอง ใช่ใช่ใช่เบิร์กนี้ผมเคยใช้ ใช่ไหมโดดออกเองแต่ว่าโดนห้ามฮิวครับกี่วิไม่รู้อะ ไหน คนเก่งอยู่ไหนจ๊ะ คนเก่งคนเก่งรอซ่อมโอ้โห มีแทงหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจมีแทงหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คนนี้สปรินต์ออกไปก่อนครับผมจะไปไงขึ้นบนเหรอ ดีมาก ดีมากเลี้ยวซ้ายมาช็อตนี้ มีอะไรไหมมีอะไรไหม โอ้โหวิ่งคือหน้าจุ่มมีการวางไม้ได้เลยได้เลยใครซ่อมใครฮิวข้างล่างใครฮิวข้างล่างมันเห็นมันเห็นนะคือมันเห็นนะคุณเดวิดคุณเดวิดโอ้โหวิ่งกลับมาช่วยเพื่อนอย่างไวจริงๆช็อตนี้มีไฟฉายด้วยเหรอมีไฟฉายด้วยเหรอ ฮะไปเอามาจากไหนอีกไปเอามาจากไหนอีก คุณต้องมาคุยกับผมก่อน คุณหนีเข้าตรงนี้คือมันมี โอเค เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอโอ้โหชอบเล่นจังเลยนะชอบเล่น ไปไหนไปไหน ไปไหนอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ วิ่งฉีกไปเลยออกไปเลยจะไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป แต่ขอให้ไปให้รอดขอไปให้รอดนะ แล้วคิดว่ามันมันคิดว่ามันปลอดภัยหรือยังไงหือหือ ไล่คนอื่นอยู่ใช่ว่าตัวเองจะไม่โดนนะครับเออนั่นแหละ ไปกระชากหลังไป ตกใจไม่น้อยตกใจไม่น้อย รอเพื่อนมาช่วย ไม่รอแล้วบินกลับไปเลย เดวิดอยู่ข้างบนโอ้โหได้ดิข้างบนก็ได้ดิข้างบนก็ได้เหมือนกันน่ะเฮ้ย ลงล่างลงล่าง ผ่านหลุมซะด้วยมีรอมีรออยู่เหมือนกันมันไม่ไหวมันไม่ไหวโอ้โหทำไมวิ่งเร็วจังเลยอะทำไมวิ่งเร็วจังเลยฮะลุงลุงลุง วิ่งเร็วจัดเอาแล้วศพสุดท้าย ท่อเกิดหรือยังเนี่ย ถ้าลุงเดวิดตายน่าจะท่อเกิดเลยแต่ว่าตอนนี้ฝาน่ายังไม่ขึ้นมาเนาะ ถ้าผมถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะนะลุงยังไม่ตายดิลุงยังไม่ตาย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปหาคุณขนบ้าก่อน ขนบ้าอุ้ยเดินมาเหมือนรู้ว่าอยู่ตรงนี้เดินมาเหมือนรู้ขนบ้า จะไปไหนขนบ้า เออวางไว้ไปขนบ้าคือยังไงคือมันพบเห็นแล้วอ่ะมันพบเห็นแล้วมันก็จีมันก็จะยากอยู่เหมือนกันอ่ะมันก็ยากอยู่เหมือนกัน ท่อไหมท่ออ่ะ มอบเลย มอบเลยเหรอครับ โอเค ไป ไม่เล่นแล้วด้วย <laughs> ได้เดี๋ยวพาลงไปคอลเลกชัน เออก็พวกคุณเล่นไฟฉายกันนะมันก็ trigger สิมันก็ trigger ใช่ไหมล่ะ ไป คนนี้ survivor ตัวใหม่นะ ตัวใหม่เลยมาพร้อมนะสมพงษ์ เย้ วันนี้ก็น่าจะขึ้น rank สี่แล้วแหละถ้างั้นอะ rank สี่แล้ว โบโบ ได้เท่าไหร่นะ rank สี่แล้วอ่ะสุดยอด สองจุดแน่ๆเลยโอ้ยมาแล้วครับผม rank สี่โอ้ my god หืมแต่ละคน perk พลิ้ว perk อะไรกันเต็มไปหมดเลย แหมลุงแกเอาทรงตัวโดดลงที่สูงมานี่หว่าก็ว่าวิ่งไวจังเพิ่งลงไปข้างล่างสองจุดแรกมาต่อไปก็สองจุดต่อไปสิครับผมผมมั่นใจเหลือเกินวันนี้เรามีอะไรครับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็อ่าคุณวนิลาละกันนะฮะแล้วก็คุณเลญาตเลญาตกับคุณอสึกะโอเค อสึกะซังยาเมเตกุดาไซ ว้าวด่านแข่งด่านแข่งด่านออกสตาร์ทน้องริน ได้เลยได้เลย ขอมันๆนะไฟฉายรอบเนี้ยขอมันๆนะ มีไฟฉายอะไรมันบันเทิงทุกทีเลย มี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 นู่นไกลๆนู่นเลยครับไกลๆนู่นเลยฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมันเจอหลายคนจริงเลยกี่คนเนี่ยกี่คนกี่คน เจอหมดเลยเจอหมดเลยโอ้ my god วิ่งคนละทางวิ่งคนละทาง วิ่งสวนใช่ไหมคุณวิ่งสวนนะผมจอดนี้โอ้โห คนนี้เขาแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ย แต่งตัวหน้าตีมากอะ แต่งตัวหน้าตีจะจัดคนนี้ วิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจังยังไงยังไงคุณคือคนไหนที่ถูกเจียวคนไหนที่ถูกอุ้ยไปแล้วคุณวนิลาหนึ่งแผ่นวนิลาเสียไปหนึ่งแผ่นแล้วครับผม ฮัลโหล อย่าครับอุ้ยไกลเลยนี่ไกลเลยถ้างั้นก็ขึ้นข้างบนสิครับข้างบน โอ้ยมาถูกทางแล้วแต่มันไกลเหลือเกินมันมาไม่ทันมันมาไม่ทัน ยังไงคือมาช่วยมาช่วยมาช่วยล่อ ได้เลยดูแล้วกันดูแล้วกันรู้จักเล่นติดมองหลังนะเราอะฮะติดมองหลังนะคุณน่ะไปเลยคุณเลยญาติคุณเลยญาติ ขึ้นข้างบนก็เสร็จสิครับผมเสร็จสิครับ มานี่เลย กางเกงสวยนะเราอะ ตรงนี้นะตรงนี้นะโอเคเพื่อนๆจะได้เห็น เพื่อนๆอาจจะอยู่บนบ้านกันก็ได้เนาะ อยู่ไหม ไม่โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นกันอยู่ฝั่งนู้นกัน นี่ครับมันคือยังไงมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วคุณอสุกะคุณมีไฟฉายคุณจะเล่นยังไงคุณจะเอายังไงคุณจะเอายังไงแน่โอ้โห ความ family นี้มา trade หนึ่งแผลเจ็บสามพระรามแปดเจ็บ มาล่อมี Dead Hard ด้วย oh my god oh my god การมาต่างมันไม่ทัน น่าจะมีแทงหลังคนเนี้ยก็เลยมาล่อถูกไหม ฮะ เครื่องนี้ไม่มี เออทุบก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งว่างยังไม่ว่างซ่อมกันได้ไหม ยังไม่ว่าง ไม่มี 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 อยู่ในอยู่ในบ้านกันเหรอ อยู่ในบ้านกันนั่นไงโอ้ ยคือมันเห็นนะคุณอสึกะผมดูแค่เงาคุณผมก็รู้แล้วคุณคือคุณอสึกะมันคือยังไงฮะมันคือยังไง เราต้องลงไปทางไหนเนี่ยลงนี่เหรอ ยังไม่ลุกยังไม่ลุกสงสัยเซอร์ไพรส์ โอ้โหแม่นยำจริงๆมานี่ มีไฟฉาย เอามาเล่นที่ hook hook นี้เลย hook นี้เปลี่ยนมาสองคนแล้วไป ใครร้องอยู่ในบ้าน ใครคือร้องอยู่ในบ้าน ฮีนอยู่เหรอโอ้โห ใครเนี่ยคุณเลอญาติเลอญาติฮะมันหมดหกสิบวิแล้วไม่ใช่เหรอ หรือยังไงหรือยังไง มีมาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยยังไงยังไงล่อล่อล่อไปล่อไปล่อไปทีล่อไปที ทุบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เฮ้ยวิ่งกลับไปอีกวิ่งกลับไปอีก เอาหายเฮ้ย เฮ้ย คุณคุณครับฮัลโหลคุณวานิลาไม่เจอกันนานเลยฮะตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ อย่าไปช่วยคุณเลยญาติเหรอไม่ทันหรอก ไม่น่าทัน เลยญาติอดแทงหลังถ้าเอามาคือไม่ได้ใช้นะเนี่ย พอดีพี่เป็นคนระแวงง่ายพี่เป็นคนวิตกจริต <laughs> พี่โดนบ่อยจัด เออ เลยญาติรอบสองแล้วครับ รอบสองแล้วนะฮะ มีคนเจ็บสองคนต้องมีฮิวกันบ้างอ่ะ โหมีซ่อมนุ้นคนหนึ่ง ไม่มีบนนี้ไม่มี บนนี้ไม่มีครับ ฉีกไปไหนกันน่ะ ขอหาก่อนนะ ไม่เฝ้านะช่วยได้เลยช่วยได้เลย เออ <laughs> นี่คือเดินมาช่วยแบบคือเดินอะเดินแบบเดินจริงๆอะฮะโอ้โหเจ็บสี่บะหมี่เกี๊ยวในขณะที่ยังห้าเครื่องอยู่เอายังไงดีเอาไงดีโอ้โหออกไปแล้วด้วยออกไปแล้วด้วยขวานี่ใคร เลอญาติเลอเลอเลอ หมุนด้วยยังยังยังเรายังไม่เราอุ้มไม่ได้คนนี้เลยญาติอะ ทีเดียวตายแล้วครับ ต่อไปคือเขาตายแล้วอะ แมวอยากให้เล่นกันนานๆยังห้าเครื่องอยู่เลย <laughs> ใครเขาฮิวอยู่ข้างบนนะฮะ นี่ดูซิจะไหวตัวทันไหม ดูซิจะไหวตัวทันไหมเต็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 มเฮ้ยรู้ได้ยังไงอะอยู่ดีขึ้นมาเลยอะงง โอ้ย เล่นเกมจบต้องดูหน่อยแล้วใส่ perk อะไรมายังจะมีคนอยู่ตรงนี้ดูดิผู้ชมครับคือ Nurse Calling อะนะมันคือ Nurse Calling อะ แล้วไม่มีทางที่จะรู้ตัวเลย <laughs> มานี่คุณวานิลาคุณวานิลาคุณนี่ยังไม่ตายนะคุณเลอญาติมีคนชุบขึ้นมาแล้วอะ เลอญาติขอญาตินะครับขอญาตินะครับ เออไม่ต้องร้องมาก ไม่ต้องร้องมากครับ คนนี้เท่าไหร่แล้วอะ รอบแรกเองเหรอเนี่ย อ๋อคือตอนแรกเราไล่เขาเราไม่ได้ เราไม่ได้ไล่จนล้มนี่หว่า โอเคเลยญาติโอ้โหฮิวไวมากอะเสร็จแล้วเหรอ ฮะ แขวนสอง สภาพดีสองคน คือเขาจะซ่อมกันไหมอะ หรือเขาจะกลับไปช่วย น่าจะวิ่งกลับไปช่วยครับ นี่ไงหนึ่งคน อ่า ใครดีนะ คนนี้คือใครอ่ะคนนี้คืออ๋อจุดสตาร์ทวิ่งบ้าไปแล้วหลงอันนี้หลงอันนี้หลงตัวเอง ช่วยกันมาหมดแล้วเอ้ยยังจะอยู่ซ่อมยังจะอยู่ <laughs> คุณอันสึกะคุณมองผิดทางอะครับคุณมองผิดทางนะครับเนี่ย โอ้โหเจ็บสามอยู่ตอนนี้เอาไงดีเอาไงดี วิ่งเข้าไปวิ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กลับเข้ามาแล้ว โป๊ะแตกโป๊ะแตกคุณอันสึกะมานี่ครับมานี่ครับคุณอันสึกะตายหรือยังเนี่ยน่าจะยังเนาะน่าจะอีกรอบ ขอแบบบนเนินเลยบนเนินเลยแบบเห็นชัดๆเห็นชัดๆนะครับ เฮ้อ โอ้ยนี่ก็รอบที่สองยังไงคือรอช่วยหรือเปล่า คือรอ คุณเลยญาติคุณเลยญาติคุณสุดท้ายแล้วนะเนี่ยคุณสุดท้ายแล้วนะขึ้นไปช่วยขึ้นไปยังยังยังคุณเลยญาติบอกว่าคุณญาติบอกว่าไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วไม่ออกด้วยไม่โอ้โหติดเฉยติด <laughs> ต่างคนต่างติด เลยญาติจะตายแล้วไม่เอาไม่เอาเออเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน เลยญาติคุณต้องอยู่กับเราอีกนานคุณต้องตายพร้อมเพื่อนจัดไปจัดไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเล่นแง่เล่นแง่ ยักย้ายยักไหล ยักใหญ่ไปมายักใหญ่ไปมาติดมองหลังแล้วนะติดมันอุ้ย nice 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 อุ้ยสุดยอดคนนี้น่าจะยังอยู่เหมือนกันน่ะยังหรือเปล่าไม่รู้ผมแขวนไปเท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ยลืมหมดแล้วอ่ะจำแต่เลยญาติได้รอบเดียว เลยญาติคือเออคนนี้ก็ยังโอ้โห จำได้ว่า งั้นก็สามคนแล้วอ่ะสามคนเนี้ยเลอญาติ อสึกะ แล้วก็คนเนี้ยน่าจะอีกรอบหนึ่งตายเลยนะครับ โอเคงั้นเอ่อ คุณวานิลาล่ะวานิลาน่าจะเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ วานิลาคือต้องแขวนอีกสองรอบถึงจะแน่ตาย โอเคเพราะฉะนั้นหืม หืม คุณอาสึกะโอ้โหไฟฉายคุณได้ใช้หรือยังเนี่ยฮะไฟฉายคุณได้ใช้หรือยังหือหือหือยังเจ็บสามอยู่ ไปไหน มานี่เลย โอ้ยเข้าไปข้างใน ข้างบน ลงมาป๊าบข้างบนอ้าว เอ้า เดี๋ยวคนที่ขึ้นไปเมื่อกี้อสึกะไม่ใช่ลงมาเป็นเลอญาติเฉยเดี๋ยว โอ้โห ทำเพื่อนซวยคุณเลอญาติเราเราปล่อยคุณมานานแล้วอะเราไม่ไหวคุณละไป ขึ้นไปรอข้างบนกันนะเดี๋ยวรีบส่งเพื่อนๆไปเดี๋ยวจะรีบส่งเพื่อนๆไปนะครับ เพื่อนๆวิ่งมาทางนี้อ่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเข้าไปในบ้านอีกแล้วเหรอไม่ได้เข้าอ้อมบ้านมาด้วย รอยเลือดมาทางนี้เลย ฉีกเก่งนะเนี่ย มันฉีกเก่งหรือมันโอ้โห ไฟฉายอีกแล้ว ป๊อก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 ยังไงยังไงมีไฟฉายถูกต้องได้ใช้แล้วสมใจหรือยังสมใจหรือยังหือสมใจหรือยังไม่ข้ามด้วยโอ้ยเล่นแง่เล่นเก่งแง่เก่งแง่เก่งใช่ไหมครับแง่เก่งใช่ไหมครับยังไงเอาลงข้างล่างก็ โอ้ย จริงปะเนี่ยเป็นหาจริงปะเนี่ย ชืบ โอ้ยไม่อยู่ด้วยไม่อยู่ด้วย ได้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้ได้เออได้อยู่จูให้เพื่อนได้นานอยู่เพื่อนซ่อมไปแล้วสี่ห้าเครื่องอะตอนเนี้ยเพื่อน <laughs> นี่ นี่คุณ คุณก็จูให้ได้นานอยู่นะครับคุณอสึกะ แต่เพื่อนยังซ่อมไม่ได้สักเครื่องเลยครับทำไงดีครับ ตรงนี้ มาซ่อมตรงนี้กันน่ะคือทำไมถึงได้ทำเครื่องแตกล่ะครับ โอ้โหยังพยายามอยู่ยังพยายามอยู่ ได้เลยคุณวนิลาโอ้โห คือมันจะเสร็จพอดีอะนะคือมันจะเสร็จพอดีปามเขาให้กลับมาไม่กลับยังไงโอ้โหไปไกลอยู่ได้เลยมันกล่องเครื่องมือด้วยกล่องเครื่องมือด้วยซ่อมเร็วนะเนี่ย อีกสี่เครื่องเองเดี๋ยวก็เสร็จแล้วสี่เครื่องเร็ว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  ตึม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 ไปแล้วหนึ่งแผลยังไงดียังไงดีลงไปข้างล่างหือหือ จะเอาไงต่อจะเอาไงต่อ จะเอาจะเข้ามาอีกด้วยโอ้โหวนคือวนไปว่านเถอะคือวนไปโอ้ my god แต่วันนี้มันมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วหือ คุณจะเล่นอะไรสองสามรอบ <laughs> มันไม่ทันคุณวนิลาคุณวนิลาคุณก็สุดท้ายแล้วปะเนี่ยสุดท้ายแล้วปะเนี่ย ไปครับ เออยังนี่หว่า ยังเลยยังเลยโอ้โห ไปล่อมาช่วยอีกรอบดีไหม ช่วยอีกรอบไหม คุณคลอเดตอีกคนนึงอะ ทำได้โอ้โหแล้วซ่อมเสร็จพอดีแล้วมันคือเห็นตำแหน่งแล้วมันคือรู้มันคือกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปอย่างเมามันกำลังไปอย่างเมามันใส่หมวกซะด้วย น่ารักจริงๆเลยน่ารักจริงๆเลยไปช่วยไปช่วยไปช่วย เดี๋ยวขอฟันทีนึงก่อนนะอ้าวช่วยเลยช่วยเลย ใช้คุ้มใช้คุ้ม คุ้มแน่ๆช็อตนี้ อุ้มลงมาแล้วฟันก่อนนะครับฟันก่อนนะครับ เขาตายแล้วเอาคนเนี้ยเขาตายแล้วอ่ะเอาคุณวนิลาก่อนคุณวนิลาครับ โอ้โห โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะเออมันยังไงดีมันมันหลอนไปหมดมันหลอนไปหมดแล้ว มีแทงหลังปะเนี่ย มีเปล่ามีจะได้อุ้ม ขออุ้มแทงหลังใช่จะได้เล่นอีกรอบนึงเอาไหมเคนะ อีกรอบนะ <laughs> วนๆอย่างนี้แสดงว่ามีแทงหลัง แสดงว่ามีแทงอ้าว เออทำไมไม่มีอ่ะ ไป เออรอบสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆเลยครับ คนนี้ก็เหมือนกันสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆ โอ้โหคือแบบแขวนไปคนละสามรอบอะ สามสี่สิบสองแล้วแขวนสิบสองรอบอะครับผม อะไรกันครับเนี่ย เออ ได้มาอีกสองจุดเนี่ยชัวร์ๆบอกเลย โอ้โห quest เสร็จด้วยได้อีก สี่หมื่นห้าพัน โอ้โหอะไรกันครับ สองจุดจัดไป อีกสองจุดก็ rank สามแล้วว่ะ อ๋อคุณวนิลาเขาไม่มีแทงหลังผู้ชมครับเขาไม่มีแทงหลังมีคนเดียวคือเลอญาติว่าแล้วตอนแรกก็เลยมาล่อเราใช่ไหม เออแต่มีฮิวตัวเองกันหมดเลยทุกคนเลย <laughs> แล้วมันโดน Nurse Calling เรียบร้อยจับตายไวร้ายใส่สมอนไม่มีคนคุยกับผมเลยอะเหงาจังเลย เจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพอย่าให้ป่วยด้วยนะครับผมซีเกตเซอย่าลืมไปรอในนะครับ
เชื่อไปครับผม